ชุมทางดาวทอง
กลับเข้าสู่ช่วงที่เราจะถามคำถามเพื่อหารายได้ไปมอบให้กับ
ช่อง 7 รวมใจต้านภัยโควิด -19
เอาละฮะวันนี้
พี่ดาวเลือกไปแล้วเมื่อเบรกที่แล้ว
เรามาดูคำถามพี่ดาวเตรียมตัวนะ
ค่ะ
ตอบถูก1คำถาม รับ 1,000 บาทไปบริจาคในนามพี่ดาวมยุรีเลย
โอเคค่ะ
TQM Insurance Broker อันที่2ตราฉลากทอง
ค่ะ
อันที่3ตราแม่ครัวฉลากทอง ตราแม่ครัว L'Oreal Revitalift
ค่ะ
Nature Gift Black Coffee
ค่ะ
ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวฉลากทองและตราฉลากทองคุณดาวจะเลือกแผ่นป้ายไหน
แผ่นป้ายแรกแผ่นป้ายไหนดีคะ
ที่สาม
1 2 3ตราแม่ครัวฉลากทองนะ
ใช่ค่ะ
คำถามอยู่ด้านหลังค่ะ
คำถามมีว่า
ว่า
ชุมทางดาวทอง เริ่มออกอากาศในปีอะไร ระหว่าง 2555 กับ 2559 รายการชุมทางดาวทอง
ค่ะ
เริ่มออกอากาศครั้งแรกหลังจากเป็นชุมทางเสียงทองมา 20 ปีเป็นออกมาเป็นชุมทางดาวทองครั้งแรกนะฮะ
น่าจะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคิดก่อนโอ้โห ทำไมเราไม่รู้เรื่องนี้เลยมีแต่ไปออกอากาศ
คุณมาด้วย
ตัวเองก็มาบวงสรวงน่ะ
วันที่บวงสรวงเปิดรายการคุณก็มาด้วย
ใช่
ไม่รู้
ตอบไหมตอบไหม
ไม่รู้
59นะ
ตอบว่า
59
59 59 2559เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
รับไป 1,000 บาท
ใช่ค่ะ
เอาเงิน 1,000 บาทไปมอบให้กับ
ช่อง 7 รวมใจสู้ภัยโควิด -19
เย
บริจาคในนามคุณดาวมยุรีนะฮะ
้
ค่ะยังอีกหนึ่งคำถาม
เอาละครับอีกหนึ่งคำถามครับผมมีให้3อันนะฮะ อะไรดี
เฮ้ย
อะไรครับ
อันที่ เก้า
ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองโอ้โหอันนี้นะ
ผลิตภัณฑ์ตราฉลาก
ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าคำถามมีว่า
ทอง ค่ะ
การประกวดซีซั่น ที่เขาเป็นกติการับตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึง15 ปีเนี่ยเรียกว่าอะไรระหว่างดาวทองกับดาวรุ่ง
และเกิด
การประกวดร้องเพลงแรกเกิดถึง15 ปี
ก็ต้อง ดาวรุ่งสิ
ฮะ
ก็ต้องอะไรนะคะ
ดาวรุ่งอ่ะ
เป็นคำตอบใช่ไหมฮะ
ใช่
ตอบว่าดาวรุ่ง
ดาวรุ่งถูกหรือผิด
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เก่งอ่ะ
จริงๆเนี่ยพี่เกือบตอบดาวทองเนี่ย
เป็นดาวทองไม่ไงต้องเป็นดาวรุ่งดิเพราะว่าเขา
เขาตั้งใจฟังคำถาม
เด็กๆวัยรุ่นไง
นะ
โอเครับไปแล้ว
โอเค
2,000 บาท
เย้
ไปบริจาคในนามคุณดาวมยุรีที่
สาธุ
ช่อง 7 รวมใจสู้ภัยโควิด -19
เอาละฮะต่อไปพี่ดาวต่อ
อีกหนึ่งคำถามสุดท้าย
เอา
1 2 3 4 5 6 ฮะ
เอาไงเอาแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่หนึ่ง
1
TQM
TQM Insurance Broker ครับ
ค่ะ
คำถามมีอยู่ว่าพ่อไวยพจน์พูดคำว่าอะไร เยอะที่สุดใน1 เดือน พ่อไวยพจน์ชอบพูดอะไรเป็นคำติดปาก
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
มีช้อยไหมคะ
มีช้อยไหมคะ
ไม่มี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 
ไม่มีเหรอ
อ้าวคุณเคยเป็นกรรม
ขอให้
คุณ
โชคดี
อะไรนะอะไรนะ
ขอให้โชคดี
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อ
เย้
ง เก่งอ่ะพี่
ไม่เขาเคยเป็นกรรมการคู่กันมาเขาต้องรู้ดิ
นี่เป็นคนแรกเลยนะที่ตอบ3ข้อไม่ผิดเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่คุณคนแรก
ใช่
เอาละครับยอดที่คุณดาวมยุรีบริจาคคือ 3,000 บาท
3,000 บาทนะคะกับโครงการช่อง 7 รวมใจสู้ภัยโควิด -19
ต้องเตรียมตัวนะฮะเราจะนำเงินบริจาคทั้งหมดเนี่ยไปมอบให้กับ10โรงพยาบาลรัฐ ที่ให้การดูแลผู้ป่วยโควิด -19
แต่ว่าโครงการนี้เนี่ยเขาจะรับบริจาคถึงวันที่ 7 เมษายนนะคะแต่ในวันที่เราบันทึกเทปเนี่ยเดี๋ยวเราจะรวบรวมไปให้เลย
สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทอง ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดง กระจกเคมีภัณฑ์ AGC บริษัท SSK Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด
ต้องขอขอบคุณไปยังบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดครับ
ค่ะขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองและผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
ขอขอบคุณไปยังยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตาโบแดงครับ
ค่ะขอบคุณ L'Oreal Revitalift ขอบคุณ Nature Gift Black Coffee ค่ะ
บริษัท SSK Publishing จำกัดบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด
ค่ะขอบคุณบริษัท Six Sense Magical จำกัดค่ะ
บริษัทนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์และพี่ใหญ่ของพวกเราครับคุณพนมนพพรขอบคุณครับ
คุณพนมนพพรขอบคุณครั บ
เอาล่ะพี่ดาวครับท้ายที่สุดวันนี้ก่อนที่จะลาท่านผู้ชมไปในช่วงภาวะวิกฤตที่ทุกคนต้องอยู่บ้านเพื่อที่จะลดเชื้อเพื่อชาติพี่ดาวมีอะไรจะฝากไปถึงพี่น้องแฟนเพลงที่ไม่ได้ชมเราในช่วงนี้เพราะต้องอยู่บ้าน
สุดท้ายละ ค่ะ
เชิญครับพี่ดาวครับ
ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกๆคนนะคะสู้ๆนะคะเราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราก็คงจะเริ่มชินทำตัวให้ชินอยู่บ้านเพราะว่าออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยมันอันตรายนะคะดูแลตัวเองอยู่บ้านดูแลตัวเองให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเราเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะถ้าเหงาก็เข้ามาดูรายการของเรานี่แหละค่ะ สู้ๆนะคะทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ค่ะคุณหมอและพยาบาลด้วยนะคะแล้วก็ผู้ป่วยติดเชื้อโควิดด้วยค่ะขอให้หายไวๆค่ะ
ขอบคุณคุณดาวมยุรีครับขอบคุณนะครับพี่ดาวขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณนะคะ เอาล่ะ
เอาละฮะท่านผู้ชมครับนี่ก็คือความตั้งใจครับชุมทางดาวทองเราจะประกวดแบบออนไลน์ไม่ต้องเจอหน้ากันไม่ต้องเสี่ยงติดเชื้อแต่ยังคงที่จะทำนุบำรุงและก็รักษาเอาไว้สำหรับเพลงลูกทุ่งไทยที่เป็นมรดกของชาติเป็นศิลปะประจำชาติแขนงหนึ่งครับวันนี้ครับแม้ว่าวิกฤตจะเกิดขึ้นแต่เราจะกอดคอกันสู้เพื่อเอาชนะโควิด
ค่ะ อืม
-19 ผ่านพ้นไปให้ได้ครับ
นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะพบกันใหม่นะคะในวันพฤหัสและวันศุกร์เวลาเที่ยง 45 ในรายการ
ชุมทางดาวทองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกคนที่อยู่ที่บ้านดูรายการของเราไม่ต้องออกไปไหนนะจ๊ะเราจะผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกันและขอส่งกำลังใจไปถึงคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานหนักเพื่อพวกเรา เราก็จะช่วยโดยการไม่ไปไหนอยู่บ้านแบบปลอดภัยดีที่สุดสุดท้ายขอบคุณพี่ดาวมายุรีที่สร้างความสนุกสนานให้กับเราในวันนี้พร้อมเสียงเพลงอันไพเราะด้วยที่สำคัญทำเงินบริจาคเข้าโครงการช่อง 7รวมใจสู้ภัยโควิด -19 ไปได้อีก 3,000 บาทจ้าแล้วอาทิตย์หน้ามาพบกันใหม่แขกรับเชิญจะเป็นใครอย่าลืมดูนะครับ